สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาแชร์ทีมลงเจ้า มังกรคุกกี้มังกรเค้กเนาะมังกรเค้กเรดครับ ก็คือรอบนี้ก็เป็นของวันที่ ยี่สิบสี่ ครับ ยี่สิบสี่ เดือน สิบ เนาะครับ ทีมก็ ผมก็เลือกเป็นทีมที่เขาแนะนำมาเลยเนาะครับก็เป็นทีมนี้ ครับ ดู rune ทีละตัวแวมนะครับ แวมตอนนี้ก็เป็นแวมอินุได้เลยครับ เป็นแวมอินุนะครับ คาวเกิล ครับคาวเกิลก็เป็นคาวเกิล อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ อินุกามิครับอินุกามิตัวนี้ผมก็เป็นอินุของ อ่าอินุ ลง บี เจ นะครับ ลงสามหัวครับ stat ก็ประมาณนี้ได้เลย ถัดมาก็จะเป็นตัว key ของงานนี้นะครับ ก็คือเจ้า ลูลูครับลูลู and the gang เนาะธาตุน้ำครับจุดประสงค์ของเราที่เราจะเอาไปก็คือจะเป็นในส่วนของการล้าง buff นะครับ เพราะว่า บอสรอบนี้ก็จะ วางระเบิดได้ วางระเบิดทะลุปีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็หาตัวล้าง buff ไปครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นน้องแฟนนะครับ น้องแฟนของเราก็เป็น อี เอ็กซ์ ธรรมดาครับ โอเค ไปลองไปลองเล่นกันดู อันนี้ผมเล่นไปแล้วเนาะครับ ก็กด auto ได้เลย จริงๆก็กด auto ได้เลย ครับ บอสรอบนี้ก็ไม่ไม่ยากมากนะครับ ไม่ยากมาก เห็นไหมน้องน้องจะมีระเบิดนะครับ ระเบิดมาอีกแล้ว แต่ระเบิดน้องก็สาม turn เนาะ พอระเบิดสาม turn เสร็จปุ๊บอ่าเจ้าลูลูก็มีโอกาสล้างได้มากขึ้นครับ อ่ะไม่ยอมล้างด้วย ยังยังไม่ยอมล้างอีก อ่าหาย จะรอดไหมเนี่ย ถ้าเป็นทรงนี้น่าจะต้องกดมือนะครับ เยี่ยมจริงๆเลยน้องลูกของเรานะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้ากดมือกดมือก็จะชัวร์มากขึ้นนะครับ ก็ลองดูได้ครับ อันนี้ผมก็ได้รูนได้อะไรไปแล้วเนาะครับ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันเนาะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ